ไม่ได้ตั้งใจรวย งูให้รวย ดวงแรง ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย สายลายมือกากบาทจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ปี 2568 เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะมีเงินมีทองมีบารมีมีวาสนา เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ร่ำรวยพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ดวงชะตาแบบนี้เขาเรียกว่าดวงงูดุ ด้วยบุญกุศลวาสนานะครับงูให้รวยเกิดขึ้นในโชคชะตาแปลว่าดวงชะตาของท่านมันผิดแปลกแหวกแนว มันเจอเรื่องราวลึกลับ เรื่องราวต่างๆ เรื่องราวอาถรรพ์ เรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องราวการชิงไหวชิงพริบเป็นอะไรแบบเทาๆ ดวงชะตาแบบนี้เปิดทันที ด้วยบุญกุศลวาสนาขอทำนายว่าในตั้งแต่ต้นปี ท่านจะได้รับข่าวดี ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทองโอกาสดีโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา แต่ต้องอยู่แบบชิงไหวชิงพริบ อยู่แบบคนมีเล่ห์เหลี่ยม เล่ห์กลเพทุบาย อยู่ให้เงียบอย่าเชื่อใจคนง่าย ในโชคชะตาถ้าเป็นผู้ให้จะดีมาก อย่าเป็นผู้รับมากเสมอไป การที่ท่านไปรับทานไปทำนู่นทำนี่เป็นผู้รับนะครับไปขอเงินเขา ถามว่ารวยได้เงินไหมก็ได้เงินนั่นแหละ แต่ว่าดวงศักดิ์ศรีมันยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะฉะนั้นท่านจงเป็นผู้ให้ครับดีกว่าผู้รับ ครับถ้าไม่มีก็เอานะครับผม ครับเอาแรงงานเอาร่างกายของท่านเข้าแลก สร้างบารมีสร้างอำนาจบารมีวาสนา ทำจิตใจให้แข็งแกร่งปีนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน โชคลาภตั้งแต่นะครับผมเดือน2เดือน3จะเกิดมีบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ วาสนายิ่งใหญ่เกรียงไกรจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะได้รับส่งมอบจากสวรรค์ชั้นฟ้า ไม่ว่าจะเป็นเพชรนิลจินดาแก้วแหวนเงินทองธุรกิจการงานการเงินตำแหน่งยศเกียรติยศ จะมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาเดือน2เดือน3พอเดือน4เดือน5บ่งบอกถึงเทวดาส่งมอบดวงแก้วมณี จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ท่านจะมีโอกาสพิเศษโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาพลิกจากร้ายกลายเป็นดี เดือน4เดือน5บ่งบอกถึงบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ดวงแบบนี้ไม่ได้ตั้งใจรวยมันรวยของมันเอง ท่านจะมีโอกาสทองโอกาสดีด้วยบุญกุศลวาสนา ด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านตกตำแหน่งไฮพิเทศแปลว่าเป็นคนมีบุญบารมีวาสนาเยอะ ครับผมเป็นเทวดาลงมาจุติ แต่ปัญหาต่างๆก็ตามติด ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับ ครับ งูเห่างูดำเข้ามาตามติดเปรียบเสมือนเจ้ากรรมนายเวรหรือว่า นะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านมันมาพร้อมๆกันนะ เรื่องราวพวกนี้ เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว นะผมยังมีโอกาสมีโชคลาภเขาเรียกว่าเพศตรงข้ามเข้ามาสนับสนุน อัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มาร ปราบศัตรูแต่ยังไงก็แล้วแต่ ในเมื่อราชสีห์มานอนซบตัก ด้วยบุญกุศลวาสนาใครๆก็อยากได้เขา ใครๆก็อยากได้หญิงสาวผู้นี้หนุ่มหล่อผู้นี้ โชคชะตาของท่านเตรียมตัว ต้องยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีสำหรับท่านที่ยังโสด มีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้เสน่ห์นะครับเล่ห์กลเพทุบาย มนต์เสน่ห์มนต์จันทราเข้ามาจัดหนักจัดเต็มปีนี้เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย เดือน6เดือน7ตกตำแหน่งบุญ บุญกุศลวาสนาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดี ถ้าท่านคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างพอแล้วนั่นท่านคิดผิดครับ ถ้าท่านคิดว่าบุญกุศลวาสนาข้าพเจ้าส่งผลหนุนนำแล้ว ท่านคิดผิดครับ ท่านจงเร่งมันทำบุญเพราะว่าแสงสว่างจะส่องแสงเข้ามาทำให้ท่านยิ่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะผมเดือนนี้เหมาะสมกับการปลดหนี้ปลดสินจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด นะผมเรื่องราวร้ายๆต้องรีบแก้ไขรีบปรับปรุง ในโชคชะตานะครับเดือน7เดือน8บ่งบอกถึงอำนาจบุญบารมีวาสนา อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองแปลว่าเดือนนี้มีโอกาสทองจงเร่งมันทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ อย่ารอช้า ด้วยเรื่องราวต่างๆให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตเขาเรียกว่าวางแบบแผนไปถึงต่างแดนต่างถิ่น ครับลงทุนสั่งออเดอร์ big order big project ครับต่างแดนต่างถิ่นเข้ามา ไม่ว่าจะเป็น cargo ขนส่งนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จทั้งนั้น ท่านจะได้รับนั่งบนบัลลังก์ได้รับถ้วยทองจิตใจห้าวหาญดังหญิง ก็แปลว่าเงินเข้ามาแบบฟุกๆนะครับจะได้รับถ้วยทองคนติดต่อเข้ามาเจรจาการค้าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า The Sun บังเกิดปักธงรอแสงสว่างมนจันทราเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ดวงชะตาแบบนี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน ให้ท่านรื่นเริงสุข สมหวังดังใจหมาย มีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย The Star ส่องแสงมนจันทราเข้ามาตั้งแต่เดือน9เดือน10นะผมปีนี้ไม่ได้ตั้งใจรวยมันรวยของมันเอง แสงสว่างส่องแสงมาทำให้ท่านได้รู้ได้เห็นได้ค้นพบ ได้พบกับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเลขเสี่ยงนำโชค ครับรางวัลที่1แจ็คพอต72ล้านทำไมจะไม่ได้ ในเมื่อตกตำแหน่งที่ดี เทน้ำสู่ธรณีแบ่งปันผู้คน นะผมบริวารอย่าทิ้งเพื่อนฝูงอย่าทิ้ง แต่ถ้ามาร้ายอย่าคบ ด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่ง Judgment ในเมื่อมีบุญเจ้ากรรมนายเวรก็เข้ามาขัด นะครับผม เดือน8เดือน9เดือน10บ่งบอกถึงเจ้ากรรมนายเวรเข้ามา ลุมถึงนะผมท่านอาจจะมีโชคลาภรางวัลใหญ่ก็ได้เข้ามาทวงกันใหญ่เลยทีนี้ ขอเงินขอทองขอบารมีขอวาสนาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ครับ The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคเพราะฉะนั้นท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟน ท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย ในโชคชะตาเดือน10อาจจะมีได้ค้นพบได้เจอกับเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาอย่างนี้ถือดาบตั้งขึ้น กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นจะกลัวอะไรล่ะ ในเมื่อเดือน10ตกตำแหน่งที่ดีเดือน11จะไม่ดีได้ยังไง ทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้ห่านคู่เกิดความแช่มชื่นท้องฟ้าสีคราม ต้นไม้อิงหลัง ท่านจะรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงปังปังปังเขาเรียกว่าเหลือกินเหลือใช้มีใช้ไม่หมด ครับแต่ปัญหาต่างๆมันขึ้นอยู่กับตัวท่านหนี้สินต่างๆแก้ไขปรับปรุงให้เรียบร้อยก่อนนะครับยังไงดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดีอยู่แล้ว ชาลอตเกิดขึ้นให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าให้มองการไกลถึงอนาคตท่านไม่มีสิทธิ์เลือกครับ ตั้งแต่เดือน10เดือน11บ่งบอกได้เลยว่าไม่มีสิทธิ์เลือกคุณอาจจะมีเกณฑ์ชะตาต้องเดินทางไกล นะผมไปปรับปรุงแก้ไขไปเรียนต่อปริญญาเอกปริญญาโท นะผมการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอาจจะมีในเรื่องธุรกิจการงานการเงิน เพราะฉะนั้นธุรกิจของท่านเป็นเยี่ยงไร นะครับผมตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอยริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี The Moon บังเกิดขึ้นในโชคชะตา จัดหนักจัดเต็มมนต์เสน่ห์มนต์จันทราเข้ามาเดือน12เพราะฉะนั้น เดือนวันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งนะครับผม12มนต์เสน่ห์มานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะผมจะเกี่ยวพาราสีกับใคร จะติดต่อจีบใครรีบจีบเดือน12อย่ารอช้า นะผมมนต์เสน่ห์ท่านคิดว่างูไม่มีเสน่ห์แล้วครับ งูให้รวยงูให้มนต์เสน่ห์ก็ได้ นะครับได้สามีรวยๆได้ภรรยารวยๆก็ได้ เพราะฉะนั้นใครบางคนทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายคิดถึงเขาตลอดเวลาก็จัดหนักจัดเต็ม ก็เข้ามาสิคะ เรื่องราวต่างๆที่เข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตานะครับในปีนี้เป็นยังไงบ้าง ครับในเมื่อเราพูดถึงด้านบวกไปแล้ว แล้วด้านลบล่ะ นะผมตั้งแต่มกรากุมภามีนา ฟ้าผ่าจัดหนักจัดเต็ม นะครับผมด้านบวกก็ส่วนด้านบวกนะด้านลบก็ต้องมี ไม่มีหรอกนะครับใครจะบวกไปตลอดชีวิตไม่มีนะครับ ด้านลบ นะครับผมฟ้าผ่าจัดหนักจัดเต็ม เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานผมไปทำอะไรให้คุณนะครับผมเพราะฉะนั้นทำไงก็หนีไปรับพลังบวกไง ท่านก็อย่าไปสนใจกับคนประเภทพวกนั้น นะครับคนที่ไม่ถูกนินทาในโลกนี้ไม่มี นะครับผมกุมภามีนาเมษาปกปิดซ่อนเร้น นะครับผม ช่วงนี้ท่านจะหลบหลีกกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่พูดไม่จาไม่คุยกับใครไม่สนใจใครใดทั้งนั้น นะครับอยู่กับตัวท่านอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว นะครับผมเดือน4เดือน5สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้าง นะครับผมเพราะฉะนั้นให้รีบเร่งหมั่นทำบุญ นะครับผมแต่ศัตรูหมู่มารเข้ามาเยอะไง นะครับถ้าไม่มีเทพเทวดาสั้นเสร็จแน่ๆ นะครับเดือน5เดือน6ตกตำแหน่งเจ้ากรรมนายเวร เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรมีเงินมาเท่าไหร่ก็โดนทวงกลับเมื่อนั้น เพราะฉะนั้นด้านบวกรวย ด้านลบ โดนทวงเงินนะเก็บเงินให้ดีนะจ๊ะ การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะเกิดขึ้นในเดือน7นะผมท่านจะต้องอยู่คนเดียวอยู่อย่างเหงาเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย โอ้โห ด้านบวกก็มี นะผมแต่เหงาอะเอาไหมอะ รวยแต่เหงาเอาไหม นะผมถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียในเดือน นะ8 9นะครับผม ปัญหาต่างๆที่เข้ามาทำให้ท่านรู้สึกว่าต้องสู้มันไม่มีสิทธิ์เลือก นะครับสู้ก็เจ็บอยู่ต่อก็เจ็บ นะครับจ่ายเงินก็เสียได้เรื่องอะไรต้องให้มัน ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียเดือน9เดือน10ผมบอกได้เลยว่าเดือน10ท่านมีเกณฑ์ชะตาต้องพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะสู้ นะครับพร้อมที่จะต้องแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงนะครับเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าหนี้สินเยอะแยะมากมายหนี้สินเยอะแต่รายได้เยอะเอาไหม เพราะฉะนั้นรีบเคลียร์หนี้สินครับ ช่วงชะตาเดือน11ตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าถือดาบ นะครับปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนนะครับปราบภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายเรื่องราวต่างๆนะครับผม นะไปวัดวาอารามทำบุญซะ เดือน12ตกตำแหน่งนักรบอดีตชาติเคยทำกับเขาไว้ เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวนะผมโดนจัดหนักจัดเต็มเดือนนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเอาด้านบวกหรือเอาด้านลบท่านต้องสู้แล้วก็หนีให้เป็นนะครับ ทุกคนไม่มีด้านบวกอย่างเดียวนะ จะให้หมอซันทำนายด้านบวกอย่างเดียวก็มีอันควรนะ แต่ด้านลบเดือนนี้นะผมให้ท่านต่อสู้ริเริ่มต้นในเดือน12ค่อยๆเริ่ม นะครับผมนะปีนี้จัดหนักจัดเต็มเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ